สวัสดีค่ะคุณผู้ชม ยินดีต้อนรับเข้าสู่ Short News ข่าวรอบสัปดาห์กับมูลนิธิเศรษฐีเรือทองค่ะ โดยเมื่อเวลา 10 นาฬิกาของวันศุกร์ที่ 28 ตุลาคม 2559 ที่ผ่านมา ท่านพระครูประภัสธรรมทิน เจ้าคณะอำเภอหนองม่วง เจ้าอาวาสวัดพุน้อย พร้อมด้วยนายอำเภอและเจ้าหน้าที่ นายก อบต. ผู้ใหญ่บ้าน กำนัน พ่อค้าประชาชน และชาวบ้านบ้านพุน้อย พร้อมด้วยศิษยานุศิษย์ชาวเศรษฐีเรือทอง ร่วมกันถวายการทำบุญบำเพ็ญกุศล ปัณรสมวารครบ 15 วัน ในการเสด็จสวรรคตของพระบาทสมเด็จพระปรมินทรมหาภูมิพลอดุลยเดช มหิตราธิเบศรรามาธิบดี จักรีนฤบดินทร์ สยามินทราธิราช บรมนาถบพิตร โดยเริ่มพิธีตั้งแต่ช่วงเช้าเวลา 10 นาฬิกา นายสมยศ มลิลา นายอำเภอหนองม่วง ประธานในพิธี จุดธูปเทียนบูชาพระพุทธ จากนั้นจุดธูปเทียนเครื่องทองน้อย และเครื่องสักการะ กราบสักการะพระบรมฉายาลักษณ์ พระบาทสมเด็จพระปรมินทรมหาภูมิพลอดุลยเดช คณะสงฆ์ทรงสมณศักดิ์ในวัดเขตการปกครองของท่านพระครูประภัสธรรมทิน เจ้าคณะอำเภอหนองม่วง จำนวน 9 รูป สวดพระพุทธมนต์ ธรรมนิยามสูตร
Pariyodapeyya attānaṃ cittaklesehi paṇḍito yesaṃ sambodhiyaṃ ketu dhamma.
จากนั้นนายสมยศ มลิลา นายอำเภอหนองม่วง และคณะถวายผ้าไตรเก้าไตร พร้อมถวายปัจจัยแด่คณะสงฆ์ทรงสมณศักดิ์เก้ารูป จากนั้นประธานในพิธีและผู้ร่วมงานทั้งหมดกรวดน้ำรับพรเป็นอันเสร็จพิธี
Vivajjantu sabbarogo vina
ต่อมาในเวลา 11 นาฬิกา ถวายภัตตาหารเพลแด่พระภิกษุสงฆ์ที่มาร่วมงานทั้งหมดทุกรูป และผู้ที่มาร่วมงานถวายการทำบุญบำเพ็ญกุศล ปัณรสมวารครบ 15 วัน ในการเสด็จสวรรคตของพระบาทสมเด็จพระปรมินทรมหาภูมิพลอดุลยเดช มารับประทานอาหารร่วมกัน ต่อมาในเวลา 13 นาฬิกาในวันเดียวกัน ท่านพระครูประภัสธรรมทิน มอบเสื้อดำเศรษฐีเรือทอง ให้กับผู้ใหญ่บ้านกำนัน ทุกหมู่บ้านในตำบลชอนม่วง เพื่อให้ใส่แสดงออกถึงความจงรักภักดี น้อมรำลึกถึงพระมหากรุณาธิคุณ ที่พระองค์นั้นมีต่อคนไทยทั่วทั้งประเทศ อันหาที่สุดมิได้ งานจุลกฐินวัดผู้น้อยในปีนี้จัดขึ้นในวันที่ 6 ที่ 7 พฤศจิกายน 2559 และในคืนวันที่ 6 นั้น ร่วมกิจกรรมแสดงออกถึงความจงรักภักดี ที่พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวรัชกาลที่ 9 ที่พระองค์นั้นมีต่อคนไทยทั่วทั้งประเทศ อันหาที่สุดมิได้ จึงขอเชิญชวนศิษยานุศิษย์ชาวเศรษฐีเรือทองทุกคนทุกท่าน และโดยเฉพาะกลางคืนวันที่ 6 นั้น จะจัดให้มีกิจกรรมร่วมกัน โดยการฟังธรรมทำนองแหล่ และสวดพระอภิธรรมถวายเป็นพระราชกุศล แด่พระบรมศพ พระบาทสมเด็จ พระปรมินทรมหาภูมิพลอดุลยเดช จนกว่าจะถึงเวลา 24 นาฬิกา จึงจะเริ่มทอผ้าจุลกฐิน และตัดเย็บย้อมจนแล้วเสร็จในเช้าวันรุ่งขึ้น หลังจากที่มอบเสื้อดำเศรษฐีเรือทองให้กับชาวบ้านเรียบร้อยแล้ว ท่านพระครูประภัสธรรมทิน จึงมอบหน้าที่ให้นายสุพจน์สมสิงห์นายกองค์การบริหารส่วนตำบลชอนม่วงนำการ์ดไปเรียนเชิญชาวบ้านทุกหมู่บ้านในตำบลชอนม่วง ให้มาร่วมงานบุญจุลกฐินในปีนี้ และร่วมรับประทานอาหารร่วมกัน 1 ปี 1 ครั้งที่เราจะได้มาทำกิจกรรมร่วมกันในงานบุญจุลกฐิน ซึ่งท่านพระครูประภัสธรรมทินนั้นมีจุดมุ่งหมายที่อยากจะให้ชุมชนแห่งนี้เกิดความสามัคคีปองดอง อันนำมาซึ่งความสุขสงบของชุมชน และวัดผู้น้อยเศรษฐีเรือทองแห่งนี้ ก็น่าที่จะเป็นศูนย์รวมจิตใจของผู้คนที่ได้เดินทางมาทั้งไกลและใกล้ ทั่วทุกสารทิศในประเทศไทยอีกด้วย และการเรียนเชิญชาวบ้านแถบแถวนี้ให้มาร่วมงานนั้น ในแต่ละปีนั้นก็มีผู้คนได้เดินทางมาจากสถานที่ไกลๆเพื่อที่จะมาร่วมบุญร่วมกุศลกับทางวัดผู้น้อย ดังนั้นท่านพระครูประภัสธรรมทินจึงอยากให้ชาวบ้านในแถบแถวนี้ ในตำบลชอนม่วงทั้งหมด ได้มาร่วมบุญร่วมกุศลในครั้งนี้ และมารับประทานอาหารร่วมกัน และท่านพระครูประภัสธรรมทินจึงได้กล่าวในที่ประชุมทิ้งท้ายไว้ว่า ถ้าญาติโยมท่านใดที่มีอายุมากกว่า ก็ขอให้คิดว่าท่านนั้นเปรียบเสมือนกับพระลูกชาย พระหลานชาย และหรือถ้าใครที่มีอายุน้อยกว่า ก็ขอให้คิดว่าได้มาร่วมบุญงานจุลกฐินในวัดของพระพี่ชายนั่นเอง สิ่งต่างๆที่ท่านดำริขึ้นที่ออกมาจากใจของท่านพระครูประภัสธรรมทินในครั้งนี้นั้น จะเห็นได้ถึงการให้เราได้เรียนรู้ที่จะอยู่ด้วยกัน รักใคร่ปองดองนำพาคำว่าบ้านวัด โรงเรียน มาทำกิจกรรมร่วมกัน ให้เป็นรูปธรรมที่ชัดเจน ดังที่พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวรัชกาลที่ 9 ในหลวงของพวกเรา ที่ท่านได้ทำแบบอย่างที่ดีไว้ให้กับพวกเราได้เห็นได้รู้และปฏิบัติตาม จึงอยากให้ทุกคนนั้นร่วมแรงร่วมใจนำพาประเทศชาติบ้านเมืองไปสู่ความเจริญรุ่งเรืองสืบต่อไป หลังจากที่ได้มอบหน้าที่ให้กับนายสุพจน์สมสิงห์นายกองค์การบริหารส่วนตำบลชอนม่วงเรียบร้อยแล้ว ท่านจึงได้เดินทางไปร่วมประชุม ระดับพระสังฆาธิการเจ้าคณะอำเภอ ทั้งจังหวัดที่อำเภอท่าหลวงจังหวัดลพบุรี คุณผู้ชมจะติดตามสถานการณ์ต่างๆ ที่วัดผู้น้อยนี้ได้ในช็อตนิวส์ข่าวรอบสัปดาห์กับมูลนิธิเศรษฐีเรือทองค่ะ อนุชาวราโพถ่ายภาพ รัชดาทรัพย์สินรายงาน จากสำนักงานข่าว มูลนิธิเศรษฐีเรือทองวัดผู้น้อยอำเภอบ้านหมี่จังหวัดลพบุรี พบกันใหม่คราวหน้า วันนี้ลากันไปก่อน สวัสดีทุกคนทุกท่านค่ะ